สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนเกี่ยวกับการลบเศษส่วนไม่เท่ากัน แบบเข้าใจกันง่ายๆทำไงไปดูกันเลย การลบเศษส่วนไม่เท่ากันมีอยู่ 2 วิธี 1. หาตัวเลขมาคูณหรือหารให้ส่วนเท่ากันทั้งสองฝั่ง 2. ผีเสื้อคูณไขว้ เรามาเริ่มที่วิธีแรกกันดีกว่าครับ ก่อนอื่นเราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันทั้งสองฝั่ง โดยนำตัวเลขมาคูณหรือหารทั้งเศษและส่วน แล้วนำมาลบกันจะได้คำตอบที่ถูกต้องครับ เรามาดูตัวอย่างโจทย์ข้อแรกกันดีกว่าครับ ผมจะให้เป็น8ส่วน10ลบ3ส่วน5ก่อนอื่นเลย เราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันทั้งสองฝั่ง ผมจะให้ส่วนเป็น 10 ทั้งสองฝั่งนะครับ หลังจากนั้นนำ2มาคูณทั้งเศษและส่วนใน3ส่วน5จะได้เป็น6ส่วน10เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วก็นำมาลบ8ส่วน10ลบ6ส่วน10จะได้เท่ากับ2ส่วน10หรือจะแปลงออกมาเป็น1ส่วน5นั่นเองครับ คราวนี้จะใช้โจทย์เป็น6ส่วน8ลบ2ส่วน4แต่เปลี่ยนคูณเป็นหาร หลังจากนั้นนำ2มาหารทั้งเศษและส่วนใน6ส่วน8จะได้เป็น3ส่วน4เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วนำมาลบกับ2ส่วน4จะได้เท่ากับ1ส่วน4นั่นเองครับ มาต่อที่วิธีที่2นะครับผีเสื้อคูณไขว้วิธีนี้จะเป็นวิธีคูณไขว้เศษและส่วนของทั้งสองฝั่งนำตัวส่วนของทั้งสองฝั่งมาคูณกัน จากนั้นนำมาลบกันจะได้คำตอบที่ถูกต้องครับ เรามาดูตัวอย่างโจทย์กันดีกว่าครับ ผมจะให้เป็น3ส่วน7ลบ2ส่วน5ก่อนอื่นเลยนำส่วนทั้งสองฝั่งไปคูณไขว้กับเศษทั้งสองฝั่งจะได้คำตอบเป็น3คูณ5เท่ากับ15และ2คูณ7เท่ากับ14หลังจากนั้นนำส่วนทั้งสองมาคูณกันจะได้เป็น7คูณ5เท่ากับ35แล้วนำมาลบกันจะได้คำตอบเป็น1ส่วน35นั่นเองครับ สรุปง่ายๆเลยนะครับ การลบเศษส่วนไม่เท่ากันมีอยู่2วิธี หาตัวเลขมาคูณหรือหารให้ส่วนเท่ากันทั้งสองฝั่ง หรือผีเสื้อคูณไขว้ครับ จากนั้นนำมาลบกันจะได้คำตอบที่ถูกต้อง เอาล่ะครับ วันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่านักเรียนทุกท่านจะได้รับความรู้ไปปรับใช้ในการเรียนการสอนนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ